สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นอีกแล้ว วันนี้พามา vlog ไปเที่ยวสวนใหม่กันนะคะโหอเมซอนสาขานี้สวยมากทุกคน เดือดือนี่มีปลาคาร์ฟด้วยปลาคาร์ฟเต็มเลยปลาคาร์ฟเต็มเลย มาแล้ว อันนี้กินลาเต้ปั่นนะคะ อันนี้เป็นข้าวเช้านะคะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันก่อนนะคะ ก่อนไปลุยงานกัน กินข้าวกันค่ะทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีโต๊ะทานข้าวเลยนะเฟิร์นว่าจะเอาโต๊ะทานข้าวมาไว้ตรงนี้นะคะอ่าน้องจิมมี่ของเรารับบทหนักทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพนักงานขนย้ายของเรานะ เวลาเราย้ายต้นไม้มาที่เนี่ย หรือว่าย้ายกลับเราก็จะใส่ลังแดงซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ขนขึ้นน้องไปจะจุได้เยอะมาก ถึงแล้วค่ะทุกคน อีกส่วนของเราเอง มันก็จะรกๆหน่อยนะคะ หญ้าเต็มเลย คือตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อย จริงๆก็ไม่ได้จัดอะไรไปเรื่อยนะคะ ยังมีที่ว่างอยู่ตรงนี้อีก ยังไม่ได้ขึ้นโรงเรือนนะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่เต็ม ตัวบ้านน้อยของเราเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนดูวับๆแวมๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าดูข้างนอกจะแบบเหตุผลด้านความปลอดภัยเนาะ เมื่อกี้ทางเราก็ได้ทำแคมเปญรถเข็นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู รูปที่ได้ก็สวยมาก นี่นะคะ เราก็จะรดน้ำน้องๆแบบนี้ ก็จะมารดน้ำอาทิตย์ละประมาณวันสองวันนะคะ รดให้ชุ่มๆไปเลย อ๋อ ตอนนี้สองคนนี้ก็กำลังดึงด่างออกจากพอร์ตนะคะ พอร์ตนี้เราก็จะเอาไปขายที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะ สั่งได้พอร์ตละหกสิบนะคะ
Okay.
อันนี้เตรียมขนกลับบ้านไปแพ็คให้ลูกค้าค่ะ นะคะทุกคนมันมีเยอะมากๆ แบบว่าแน่นไปหมดเลยค่ะ อันนี้จริงๆมีอีกโรงหนึ่งนะที่เนี่ย ส่วนที่บ้านก็มีอยู่ใต้โต๊ะด้วย ช่วงนี้ก็แบบขายดีมากเลยนะคะ พอร์ตละหกสิบสั่งได้ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee เลย Lazada เนี่ยจะมีปลายทาง ส่วน Shopee ไม่ได้เปิดปลายทางนะคะ อันนี้มีคนถามมาเยอะมากๆเลยว่า ถ้าได้พอร์ตพอร์ตไปแบบนี้เราจะแยกได้ยังไงนะคะ มีการแยกที่แบบโตไวนะทุกคนก็แยกเป็นต้นๆแบบนี้ใส่ในถาดไดโซนะคะ เนี่ยทุกคนดูตัวอย่างนะคะ นี่ก็คือเฟิร์นแยกต้นด่างใส่ถาดไดโซนะ เวลาโตเขาก็จะแบบแน่นๆ จริงๆมันจะโตไวกว่าแยกกระถางสองนิ้วนะคะ หรือใครจะแยกใส่กระถางสองนิ้วแบบนี้ก็ได้ เวลาโตเขาก็จะเบียดๆกันนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาจะแบบบานออกข้างๆนะคะ ตอนเล็กๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นหัวสีๆแบบนี้จะโตช้ากว่าเพื่อนหน่อยนะคะ ที่เขาจะโตช้ากว่าพวกที่มีสีเขียวเนาะ ทุกคนดูทางนี้ อันนี้เป็นครอบครัวหัวสีนะคะ หัวสีก็โตได้นะคะทุกคน น้องน่ารักมากเวลาปลูกรวมกันหลายๆสีแบบนี้นะคะ ที่เฟิร์นจิ้มไม้พอดไว้นี่จะแบบใช้การล่อน้ำด้วยนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันมีสองชั้น มันมีสองชั้นแบบนี้ โอ๊ยยกไม่ขึ้น <laughs> เห็นไหม เนี่ยค่ะได้โซสองอันรองด้วยผ้ายางนะคะ เพื่อให้เขาแบบมีความชุ่มชื้นหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์บีอลองซอย ตอนนี้น้องเตรียมให้ดอกแล้วนะคะ จุดพลุเห็นไหมเห็นไหม สวยเนาะ ความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นดอกที่เป็นสีชมพูเข้มนะคะ แล้วก็กลีบ กลีบคล้ายๆกลีบกระทงนะทุกคน แต่ไม่ใช่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกลีบกระทงค่ะทุกคน ตัวนี้น้องจะค่อนข้างชอบแบบน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบชอบความไม่แดดมากเนาะ สังเกตถ้าน้ำไม่ถึงอ่ะ จะเป็นสีนี้ ถ้าน้ำไม่ถึงแล้วแดดแรงจะเป็นสีนี้ ถ้าเขียวปกติของเขาก็จะเป็นสีนี้ แต่ว่าบางคนอ่ะก็ชอบเลี้ยงให้เป็นสีนี้นะทุกคน ตัวนี้โตช้าแล้วก็นานกว่าจะให้ดอกนะคะ อย่างไซส์นี้เฟิร์นก็มีแบ่งนะ อันนี้เป็นเหล่าน้องแอสโตรของเรานะคะ ถ้าทุกคนย้อนไปดูคลิปกันก่อนอ่ะ มันจะมีที่เฟิร์นลงไว้เนาะ ที่ต้นเล็กตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยอ่ะ ตอนนี้น้องก็โตแล้วนะคะ เนี่ยเอาไปขายได้หลายล็อตแล้วนะ แล้วก็มีชุดใหม่มาเติมมาวางแล้วนะคะ ถ้าดอกแบบนี้จะเป็นดอกที่เขาเรียกว่าชินโชวานะคะ ส่วนใหญ่เขาจะบานแฉ่งๆตอนเย็นนะ บางทีเจอต้นสวยๆเราก็จะคัดเก็บที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมีหนู หนูชอบมากัดหัวเรานะคะ คือถ้ากัดทีหายไปทั้งหัวเลยนะคะ เนี่ยตุย ดูแล้วน่าจะตุยนะคะ อืม สภาพก็คือดูไม่ค่อยโอเคนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวแยกกันมาก่อนดีกว่า ส่วนอันนี้เป็นเหล่าน้อง แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด ค่ะ ช่วงนี้ราคาก็แบบดาวลงมาเยอะแล้วนะคะ อันนี้เป็นนกฮูกที่เราปาดหัวไว้ น่ารักเนาะ เนี่ยต้นเนี้ยหน่อเยอะมากๆเลย สำหรับคลิปปาดให้เป็นฟอร์มกอเนี่ยเฟิร์นเคยลงไว้แล้วนะ ทุกคนตามไปดูกันได้นะคะ มันอาจจะแบบใช้เวลานิดนึงนะคะ ถ้าแนะนำก็คือปาดตั้งแต่เล็กๆดีกว่านะคะ ทุกคน เพราะว่าโอกาสที่แบบหัวเขาจะมาปิด ส่วนที่เราปาดไปมันจะไวกว่าพวกเอ่อหัวโตๆแล้ว แล้วเรามาปาดนะคะ อันนี้เจ้านกฮูกคลิสอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะทุกคน ตอนนี้ที่สวนนี้ก็มีขุนพวกยิมโนไว้เหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะทยอยเอาไปเติมที่โรงเรือนที่สวนนู้นนะคะ ส่วนใหญ่ที่สวนนี้ก็จะเป็นไม้แบบจิ๋วๆเล็กๆเลยนะคะ ที่แบบว่ายังไม่ค่อยพร้อมขายเท่าไหร่นะคะ เราก็จะขุนๆไว้ก่อน แล้วค่อยยกไปขายที่สวนนู้น ถ้ามาที่นี่เราจะใส่รองเท้าบูทเพราะว่าพื้นข้างล่างเนี่ยมันจะมีแบบว่าน้ำขังบ้างนะคะ เพราะว่าเราถมที่ด้วยหินอันนี้แล้วด้วยความที่พื้นมันต่ำนะคะ อันนี้ขนนกเหลืองที่เราปาดกอไว้นะทุกคน ทุกคนสังเกตนะคะ บางหัวมันก็ยังแบบไม่โผล่กอเลยอะ แต่จริงๆต้องบอกเลยว่าทุกต้นเนี่ยผ่าพร้อมกันหมดเลยนะคะ แต่ว่าบางต้นก็ยังไม่ออกหัว บางต้นก็มีหัวเต็มที่แบบสมบูรณ์มากๆนะคะ เราก็มีคัดไปขายเรื่อยๆเลยนะคะ เห็นไหม แน่นไปหมด เนี่ยดูสิ ขนาดปาดพร้อมกันนะทุกคน อันนี้แบบสวยเลยอะ อันนี้หน่อยังไม่ขึ้นเลยนะคะ คนวันนั้นคนงานรดน้ำแล้วมันขัง ตุยเลยค่ะ ตุยคู่เลยค่ะ ตุยสอง ถาดนี้มันไม่มีรูระบายด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะถาดหมด ช่วงนี้ดอกเก่งจีนบานนะคะทุกคน อันนี้เป็นดอกลายพรมเปอร์เซียนะคะ ตัวดอกของเขาเนี่ยก็มีดอกหลายแบบนะคะ ดอกใหญ่มากๆทุกคนสวยมากนะคะ ตัวนี้มีกลิ่นด้วยนะ กลิ่นเหม็นค่ะ เหล่านี้จะเป็นลูกยิมโนคลิสนะคะ สังเกตว่าลูกเขาเนี่ยคลิสแทบทุกต้นเลยนะคะ Shopee ก็มีแบ่งนะทุกคน ไซส์ที่พร้อมขายจะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ เนี่ยทุกคนน้องน่ารักมากจริงๆนะ ลองไปเลี้ยงกันดูนะคะ อ่านี้เป็นดงยิมโนคลิสนะคะ ทุกคนมียิมโนคลิสเยอะมากเลย แบบแห้งๆกว่าสวนปกติของเราหน่อยนะคะ เพราะว่ารดน้ำประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้เป็นครอบครัวน้องโลโฟค่ะ น้องซาลาเปาอยู่กันเป็นหมู่บ้านเปานะคะ นี่ โอ้ย น่ารักตามูตามิ มียุบไปเยอะเหมือนกันนะคะทุกคน เดินไปเดินมาเจอสวยๆและ ตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆนะคะ ดูสิฟ้าครึ้มมากเลยค่ะ อันนี้เป็นน้องเก่งนะคะ เอาไว้กราฟ คางคก กราฟแล้วแบบโตไวมาก ทุกคนโตไวมาก โอ้ยน้องแอบบานอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นนีโวซานะคะ ที่เห็นอันนี้ขนนกเหลือง อันนี้แม่เฒ่า อันนี้เป็นน้องนกฮูกที่เรากราฟไว้นะคะ ตอนนี้คือแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ น่ารักมากๆเลยดูดิ กลมบล็อกเลยนะ อ้วนแค่ไหนเทียบกับมือได้ บ้องแบวสุดๆ ใครยังไม่ได้มีนกฮูกช่วงนี้นะ แนะนำนะคะ โอ้ทุกคนทุกคนรอติดตามคลิปแมมนกฮูกเฟิร์นด้วยนะ เดี๋ยวรอช่วงดอกบานๆเยอะๆนิดนึง เดี๋ยวเฟิร์นจะทำคลิปแมมนกฮูกให้นะคะ เนี่ยทุกคนเวลาดอกบานนะน้องจะชอบแบบบานแบบมงลงอะ บานแบบดอกแน่นหู อันนี้ก็กำลังมีดอกอยู่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็น วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง กราฟนะคะ ตรงนี้เป็นน้องนกเน่นกเน่ ขนนกขาวผสมคามิเน่นะคะ ดอกชมพู่ เราก็จะชอบเด็ดหน่อเขาไปชำต่อนะคะ เนี่ย อันนี้แหละคือที่เราเด็ดไปชำแล้วขายอะเนาะ ขนเขาจะน่ารักปุกปิกมากๆทุกคน แต่จริงๆก็คือหนามเนี่ยเจ็บนะคะ ด้วยความที่เขาหนามแข็งหนามมันก็เลยจะเจ็บหน่อยนึง ส่วนอันนี้เป็นน้องเลนต้าค่ะ คือช่วงนี้ที่สวนยังไม่มีไม้ผลิตเนาะ แต่ว่ามีไม้กราฟนะคะ ไม้กราฟเยอะมาก ดูน้องคนนี้ทุกคนแตกตาอย่างกับแมมนกฮูกเลยนะคะ อันนี้เป็นไม้กราฟตอลิเทโลนะคะ หนามจะแบบแหลมคมมาก พยายามตัดหนามแล้วแต่ไม่ได้จริงๆ <laughs> นี่แคนดิด้าที่เราปาดเป็นฟอร์มกอนะคะ ตอนนี้น้องก็แตกกอแล้วค่ะ ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นเทอร์บีเหมือนกัน เขาเรียกว่าเทอร์บีฟ้ามั้งค่ะ ดอกสีขาวนะคะ อันนี้เป็นครอบครัวน้องเปาอีกแล้วที่เราแยกถาดออกมาเรียบร้อยนะคะ น้องเขาก็จะมาออกันอยู่ตรงนี้ ที่สวนก็มีขายแล้วนะ ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮ้ยฝนตก ฝนตก ทุกคนได้ยินเสียงไหม ฝนตก แวะดูน้องเลนต้าสักครู่นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาเข้าบ้านก่อนแล้ว เพราะว่าฝนตกเดี๋ยวฟ้าผ่าหัวเรา ติดฝนเลยทีนี้จะไปยังไงอะเนี่ย <laughs> ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะรู้เนาะว่าโรงเรือนทั้งหมดที่เห็นตอนนี้สิบโรงเนี้ยคือเราเป็นคนทำกันเองนะคะ ไม่ได้จ้างช่างนะคะ เขาเคยเจอพายุใหญ่มาแล้วประมาณ สองสาม รอบ ก็ยังอยู่ได้นะคะ ยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่ ก็ถือว่ามีความแข็งแรงพอสมควรนะทุกคน สำหรับใครที่งบน้อยเหมือนเรานะคะ แล้วก็อยากลองทำโรงเรือนเองก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เฟิร์นเคยลงไว้นะคะ งบประมาณต่อโรงประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่รวมโต๊ะนะ นี่ก็คือโต๊ะที่เราทำนะ ไม่ได้ทำสูงมากนะคะทุกคน ทำเตี้ยๆ ข้างล่างเป็นอิฐบล็อก อันนี้ก็เป็นแผ่นลอนๆหน่อย ส่วนข้างบนเป็นแผ่นเรียบนะคะ ของที่สวนจะใช้ตาเพชรนะ ตาเพชร ซื้อที่ไทยวัสดุค่ะ เหล่าน้องคามิเน่ค่ะ คือดอกยังไม่บานนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณสิบโมงได้นะคะ ดอกยังบานไม่เต็มที่นะคะ คือถ้าดอกบานนะจะสวยมากๆเลยนะทุกคน ดูความเป็นกอนะคะ น่ารักมากเลย ทุกคนดู น้องเลนต้ากอที่เรากราฟต่อบวยนะคะ น้องน่ารักมาก ช่วงนี้ก็พยายามทำเลนต้าไว้เยอะๆนะคะ เราจะได้มีแบ่งในปีต่อๆไป นี่นี่นี่อันนี้ก็สวย คนถ้าเราใส่ถาดไดโซะนะคะ เวลาโตกันเขาก็จะประมาณนี้ เขาก็จะอยู่เบียดเบียดกันประมาณนี้นะคะจำยิมคิดด่างในคลิปนู้นที่เราเคยให้ดูได้ไหม ตอนนี้น้องโตแล้วนะคะ นี่ก็เป็นโรงเรือนยิมโนที่เราเคยให้ดูในคลิปนู้นนะคะ นี่คืออะไร อันนี้บ้าดอกมาก ดอกแน่นเลย อีกวิธีการหนึ่งที่จะแยกได้ก็คือเป็นกระจุกแบบนี้ก็โตไวนะทุกคน เนี่ยทุกคนเอาไปใช่ไหม แล้วก็เอาออกพอร์ตก็แยกเป็นกระจุกกระจุกแล้วก็ปลูกในถาดไดโซะนะคะ โตขึ้นเขาก็จะเบียดกันแบบนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแยกนะ ที่ส่วนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้เล็กๆเกือบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกไม้กราบที่แบบยังไม่พร้อมขาย ก็จะมาอยู่กันที่ส่วนนี้นะคะทุกคน พวกนี้จะเป็น วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่งทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้เป็นน้องแฟเรียจิ๋ว ดูดิจิ๋วมากเลยอะ <laughs> เนี่ยทุกคนเรามีเยอะมากนะคะ ไม้พอร์ตทุกคนกดสั่งได้เลยนะ แบบแน่นอะอยากจะเคลียร์โรงวางอย่างอื่นมากๆเลยนะคะ คือตอนนี้เฟิร์นมีโปรด้วยนะคะ ซื้อ ซื้อสิบพอร์ตแถมเพิ่มอีกหนึ่งพอร์ตทันทีนะจ๊ะ คนเห็นความเจ๋งน้องนี่ไหม คือคนงานเขาจะชอบแบบรดน้ำแบบเวอร์เกินนะคะ กลายเป็นทะเลแล้วก็เกาะมหาสมุทรไปแล้วเนี่ย ทุกคนที่สวนเรามีพริกขึ้นด้วยมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> แดงแจ๋เลย นี่อยู่ในโรงเรือนอยู่หน้าโรงเรือนตรงนี้นะคะ มีตรงนี้อีกต้นหนึ่งทุกคนไงก็ไม่รู้เต็มเลย